หมักดินด้วยจุลินทรีย์ทำเองง่ายๆนะครับในราคาศูนย์บาท นี่แหละครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ของเรานะครับ เรามาดูผลงานด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ หากมาพูดถึงอาชีพเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาเรานะครับ สุดลำบาก นอกจากจะลำบากแล้วนะครับก็ยังมีกลุ่ม นักธุรกิจกลุ่มบริษัทกลุ่มนายทุน เขาจะ สร้างผลิตภัณฑ์นี้ตามเงาพร้อมๆกับอาชีพชาวนาเลยนะครับ คือทำนาทำสวนทำไร่ ให้เรามองมองถึงยาเขา มองถึงปุ๋ยเขา มองถึงอุปกรณ์เขานะครับ พี่น้องเราเน้นการพึ่งตนเอง ว่าการทำนานะครับ ก็เน้นจุลินทรีย์ ให้ทำน้ำหมัก ให้เอามูลวัวนะครับ มา สร้างจุลินทรีย์ในที่นา ในราคาศูนย์บาท หากว่าเลี้ยงวัว ก็ส่งเสริมให้ปลูกหญ้านะครับพี่น้อง ตอนนี้สุดาฟาร์มเราก็ลงทุนสร้างคอกวัวในที่นาแล้วก็เอามูลวัวมาใส่นานะครับเพื่อที่จะให้ครบวงจร แล้วก็เป็นออร์แกนิกล้วนๆนะครับพี่น้อง ก่อนอื่น ผมพาพี่น้องมาดูที่นาของสุดาฟาร์มนะครับขณะนี้ตอนนี้เรากำลังหมัก หมักน้ำหมักดิน นะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่าแล้วเราก็ทำค่อนข้างจะหลังเพื่อนเนื่องจากว่าที่นาของเรานะครับก็มีหนึ่งสองสามแปลงนะครับไอ้แปลงแรกนั้นผมทำนาปรังอันนี้ทำนาปรังทุกปีนะครับ อันนี้ก็แปลงที่สอง ฝั่งโน้นแปลงที่สามนะครับยังเขียวๆอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องชมว่าเราหมักน้ำแบบไหนหมักดินแบบไหน ให้มีประโยชน์ที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็หมักอยู่อย่างนี้แหละครับ ให้มีน้ำหน่อย นี่แหละครับ ก็จะไม่สวยแบบไหนนะครับ ข้าวสุดาฟาร์มนี่สวย นี่เดี๋ยวจะยกสูงๆให้พี่น้องได้ดู น้ำมาเยอะนะครับ ฝั่งนี้เรียบแล้ว ปีนี้เราทำหวานนะครับ แต่เราก็มีช่องทางเอาน้ำออกอยู่ครับเราจะสูบน้ำออก นี่แหละครับหาว่าพี่น้องทำนา อันดับแรกเราทำนาให้เรียบก่อนนะครับเรียบแล้วเราก็ หากว่ามีโอกาสได้ไถกลบได้ยิ่งดีนะครับ แต่ผมไม่ได้ไถกลบนะครับ พอดีฝนตก มาตอนแรก ผมก็ใช้วิธีการปั่นเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าดินของเราไม่แข็งนะครับมันเป็นดินร่วน เพราะว่าเราใช้ อินทรีย์ล้วนๆนะครับเราทำกินไม่ได้ขาย นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดู นี่แหละครับ ตอนนี้รอบๆบริเวณที่นาของสุดาฟาร์ม ชาวบ้านเขาฉีดยาฆ่าหญ้าเต็มไปหมดนะครับ ท้องทุ่งกำลังเหลืองอารามเลยนะครับ แต่ที่นาของเราเขียวขจีเลยนะครับฝั่งโน้นก็เขียว นะครับนี่ฝั่งโน้นก็เป็นของสุดาฟาร์มนะครับแปลงที่สาม นะครับจะทำนาให้พี่น้องดูนะครับพี่น้อง ก็พี่น้องอย่าลืมกดติดตามกันแล้วกันนะครับให้กำลังใจคน ทำคลิปฝากไว้ให้ชาวโลกได้ดูก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ ถ้ามีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน อันนี้เราหมักด้วยจุลินทรีย์ธรรมชาตินะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ